เนี่ยของจริงว่ะ ฮัลโหลคุณสองคนอะทำยัง
รอซื้อแต่ว่า เขา
ตึกบ้าค้างอะ
พี่ได้จังเลย
ถ้าโดนช็อตท่าอะไรวะไอ้เหี้ย ลืมเลย
ฮัลโหลครับ
ท่าดิ้น
ทำยังสเปซบาร์ค้าง
ทำนะ
ลองแล้วครับ ได้สายฟ้าเต็มตัวเลย
ใช่ครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับยืนข้างๆก็มีสายฟ้าติดแล้วนะ
เจอกอดกูด้วยไอ้เหี้ย
ตึงนะหน้าสองคนนั้น
ตึงจังวะ
อย่างไกล
อะไรอะ ที่
นายถอดเสื้อทำไมอ่ะนายรอด
พอดีร้อน
พี่ว่ามีถอด ถอดหน่อยดิ ไม่ใช่ไม่ใช่
ถอดอะไรอ่ะ
ถอดอะไรดิ
เอาเฮ้ยอะไรนี่
ถอดหน้ากากต่อยกูไม่มึงอ่ะ
นายไม่ต้องมาคุยกับเราเลย
ยังไม่เลิกถอดหน้ากากอีกเหรอ
นายยังไม่ถอดหน้ากากคุยกับเราอีก
ถอดได้แล้ว
ถอดอันนี้หน้ากู นายดูยังไงเป็นหน้ากากวะ
โอ้ ดูดิ มันเอาข้อหัว
เข้าหัวยังไง
วิกปลอมปะเนี่ย
อ๋อ แล้วมึงไปตัดผมอ่ะ
โอ้ย ทำไมโหดจังเลยอ่ะ คิดว่ามีทองแล้วจะเอามาผูกคอผมได้อะ
ไม่ใช่ทอง ทาโร่
ปลอมใช่เหรอซาโร่ ผมนึกว่าเส้นหมี่
มันปั่นกันจังวะไอ้เหี้ยพวกกินอ่ะ ไอ้สัส
ทำไมพี่ต้องคิ้วขมวดใส่ผมด้วยอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวเขาโดนไฟช็อตไปแล้วอ่ะ
โชคดีแล้วกันครับ เดี๋ยวดู นี่
น่ารักอ่ะ
ไปถึงเขา
ไม่พี่สาวนาย
เออ
เฮ้ย ไอ้มันดู ดูตาไอ้หัวแดงข้างหน้าเลย
เห็นแล้ว
โอ้ยโดนขอโทษขอโทษนะขอโทษ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
พี่สาวต่อยพี่สาวผมทำไมอ่ะ
ซัดเต็มหน้าเลยแฮะ
ถ้าเธอไม่ได้รักกับเขา
เราจะได้คบกันไหม
รักกับฉันไหม
เป็น คำถามที่ยังคือ
อยากทองกับน้องไหม
ถ้าเธอไม่ ได้
รั่วไอ้เหี้ย
Power by Lopez Elite
โลเป็ด
ตัวเล็กตะกะซีดอ่ะ
เฮ้ยแค่อะไรวะ
ตัวเล็กแต่ก็จี๊ด
เป็นปาก
โอ้โห
จี๊ด
พี่ชายแกแปรงฟันไหม โอ้โหโอ้โห
เบาได้เบานะครับ
เลยวะ
หอมละสิ
เหม็น
หยอกหยอก
เฮ้ยออกจากแถวบ่อยจังวะเดี๋ยวกูแซงแม่ง
ใจเย็น
พี่ชายจะถอดหน้ากากต่อยกับผมไหม
เอาหน้าไปจุ่มสีมาจากไหนอะ
ไม่ได้จุ่มครับผมแต่งหน้าผมหัดเรียนอยู่อะ
อย่างนี้แหละ character ชัดเจน
ถอดหน้ากากหน่อย
เอาดิเอาดิพี่เอาดิ
บอกใครวะ
พี่กระชาเลย
บอกพี่สาว
พี่สาวเขาอายเขาไม่ถอดให้มึงหรอก จริง
เปลี่ยนคนแล้วว่ะ
แล้วถ้าบอก นายให้ถอดอ่ะนายก็ไม่ถอดให้เราอ่ะ
เงาน้ำให้คือเดี๋ยวกูถอดโชว์
ทำไมนายไม่ถอดอ่ะ
ก็มันถอดไม่ได้
ถอดให้เราหน่อยดิ
มีผ้าให้กูไหมล่ะเดี๋ยวกูถอด
ถอดให้หน่อย
แม่
กูถอดไม่ได้นี่หน้า
เย็ดแม่
มันมีหน้ากากทรงญี่ปุ่นมาเข้ามาด้วยเหรอไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไหนเรามาดูดิแต่ร้านค้าก็มี
ใช่เหรอ
ใช่ใช่
เหี้ยนี่ใคร
ได้ฮะ
คุยวะแต่ไม่ไปคุยกันในทีวะไอ้เหี้ย คุยกันเก่งเหลือเกินไอ้เค เปลี่ยนคนว่ะแมนรอบนี้
ใช่เหรอ สองคนนี้ตึงขนาดนี้เลยเหรอ รอโดนสวนเฮ้ยพี่ผมลองเล่นมันอานะ
เมื่อกี้ปัญหาเหรอ
พี่นี่มาขอบคุณมากครับพี่อะไรนะ
เนี่ย ตายเห็นปะหรือล้มตาย
กูชักไม่ไหวกับไอ้สองคนหลังละไอ้สัส พอมันอ่านแล้วแบบก๊อตสัสๆอะไอ้เหี้ย พอมันอ่านแล้วไม่ก๊อตเลยดูดิไอ้เหี้ย
เรียกก่อนนะ
เลข697ใช่ครับเป็นจีเนียครับ
เจอช็อตเลยเฮีย
ไอ้สองคนนี้ไม่ตึงมันแพ้
โอ้ย
ลุงพี่เหรอลุงพี่เหรอ เฮ้ยสับ
เอานี่เอาหนุนน้ำตาลให้พี่มา
ปล่อยพี่ตีเอาไว้ที่นั่น มันจะลุมแต่พี่เหรอเฮียไปที่ไหนกันวะ ลุมไปที่นี่เหรอไก่สับให้ตายไปเลย
เอาตายเอาตายดิ เอาชนไปชนไปชนไปชนหน่อยชนหน่อยชนหน่อย ชนไปชนไปชนไปเดี๋ยวพี่ช่วย หลบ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 
เฮ้ย
ไอ้
สกัดดาวลูกเหรอ เฮ้ย เฮ้ยถีบศพไอ้เหี้ยเฮ้ย ไอ้สัตว์ถีบศพ ถีบศพไอ้เหี้ยเกือบแล้ว
รอดิก็บอกให้รอ ไอ้แค่ เดี๋ยวเข้าให้เป็นทีมดิไม่ต่อคิวนานนะ
โทษโทษมาดูว่าพี่เหลือเยอะไอ้เหี้ยพี่เหลือบัตรเดียว
เหี้ย
ไอ้พี่เอาเหี้ยตัวเล็กดิไอ้เอาเองเออพี่เอาตัวเล็กพี่เอาของพี่ไง ทำไมกูติดแบบหมัดแบบ กูเตะเหี้ยขนาดนี้นะพี่
พี่เสมอ
แพ้ จริง มันต่อยพลาดว่ะไอ้เหี้ย พลาดจัดพลาดจัดอะ ไปยัง
ไปไปเดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
ไป ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหล
กูต่อยแพ้ผู้หญิงไอ้เหี้ยกูถามจริงเหอะไอ้สัตว์
งั้นเดี๋ยว
บายบาย
พี่ไปนะ
ได้ครับ
จุ๊บก่อน
พอบัตรอาพอบัตรอาแล้วเป็นบัตรแบบบัตรคิง
ไม่ได้ขำบอกว่าน่ารัก
สู้ๆนะคะ ได้ยินหรือเปล่า สู้ๆนะ
ได้ยิน แล้ววันนี้ใช่ไหม
ใช่
แล้ววันนี้มันเกิดใครนะ
มันเกิดอยู่ไง
มันเกิดคนสำคัญ มีความสุขมากอีกรอบนะคะ
สามรอบแล้วหรือเปล่า พี่อวยพรสามรอบแล้วเนี่ย
โอ้ ก็วันนี้เป็นวันพิเศษไง
ครับ
อ่ะเดี๋ยวปีหน้ายังไงนะ
<laughs> ปีหน้าพี่ถือเค้กให้ไง
โอเค โอเคครับเดี๋ยวว่ากันพี่ไปเข้าบอลกัน
ได้ครับ
ครับ
อยู่เข้าดึกๆอ่ะ สู้ๆนะ
ได้จ้าโอเคครับ
โอเคครับ